ประยุกต์ใช้ก็ส่วนมากก็มาใช้กับอุปกรณ์พวกนี้แหละนะที่เรากำลังเรียนอยู่นี่แหละนะครับ ก็ทำเคาน์เตอร์บ้างทำนู่นทำนี่มันก็อุปกรณ์พวกนี้ ที่วิ่งกันอยู่
อ๋อใช่ไหมเพราะว่าไกด์ชุดหนึ่งอ่ะไกด์เมื่อก่อนแจกไม่เลย แจกประมาณ6 เดือน สมุดแกเนี่ย
0 ถึง 9
มี แล้วแกมีทั้งหมด6
เสร็จแล้วยกมือ โอเค 0 ถึง 9 นะครับ
อืม
ใครเสร็จแล้วเปลี่ยนโจทย์
ยังไม่
นะครับ
ยังใช่
เปลี่ยนโจทย์นะถ้าใครเสร็จ
น่าจะมี
เมื่อกี้
นิดหน่อย
0เมื่อกี้เอา 1 ก่อนแล้วกัน 1 ตัวแรกน่ะติดตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ติดเลข 2 ขยับเอานะครับ ติดเลข 1 อันนี้อย่างนี้นะถ้าใครเสร็จนะ คิดต่อได้เลย ตัวนี้เป็น 1 อยู่ตรงนี้ตัวต่อมา ให้เป็น 2 ตัวต่อมาให้เป็น 3 4 5 6 7มันมีเท่าไหร่1 ถึง 6 นั่นเอง 1 ถึง 6 นะครับ นะ 1 แล้วก็ 2 มาหลักนี้ 3 4 5 6 เปลี่ยนโปรแกรมนะครับ
หน้าจอ ติดชิ้นเหม็นหน้าตัวสุดท้าย
เวลาขยับนะมาขยับตรงนี้ครับ มาขยับตรงสแกนเนี่ยตรง 11เนี่ยนะครับตรงนี้เป็น 0 ตัวเดียวนะครับมี8ตัวนะมี8ตัว แต่เป็น 0 อยู่ตัวเดียว นะครับ ก็ขยับ 0 ออกนะครับ นี่ขยับ 0นะขยับ 0 เข้ามาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะเห็นตัวเลขมันใส่ลองดูครับ
ให้วิ่งทุกตัวหรือไม่ต้อง ให้วิ่งเรียงกันเหรอ
ครับ
ให้วิ่งเรียงกันไหมหรือไม่ต้องยังไม่ต้องเรียงให้ติดทุกตัวเฉย
ให้ ติดทีละตัว ไหนขอดูดิ
ให้วิ่งทุกตัวหรือไม่ต้องวิ่งให้ติดทุกตัวเฉยๆใช่ไหมครับ
ครับ มันติดแล้วก็ ดับ แล้วก็ขึ้นหลักที่2ตัวหนึ่งไม่ต้องค้างครับ 1 2 3
เอาฟังก่อน
โอเคแต่เป็นนั่นแหละนะครับเรื่อง
ใช่ใช่เรารู้เรื่องวิญญาณบอกว่า โลก
อ้าวไม่ทัน ครับ โอ้อันไหน ตัวนี้เหรอ
ครับก่อนหน้านี้
นี่ตัวนี้มันเป็น
เขาเป็นยาว
มันไม่ติดก็ให้มันเป็นศูนย์ไม่ติดนะครับนั้น ใส่ นี่นะ
ขยับด้านขวา
เลื่อนหลัก Test 1 0 1 2 3 โอ้ เหลืออีกสองอันนี่หว่า ว่าไงป้า
เฮ้ย
CF แล้วก็ 66 66 01 Copy paste and copy paste 66 แล้วทำไม 6 นี่ 01
ไม่หนู ไม่มีความสุข
2 2 4 5
ดี เยี่ยม
โอเค เราลด scan time ลง
ตัวเลขแรกไม่ต้องอยู่ เนี่ย
เรียกใหม่ทีเรียกใหม่ ที่เขาบอกตัวเมื่อกี้นี่ไม่รู้ที่เรื่องไหน
ของผมเปิดทำอันนี้ ข้างหน้า
ลองสแกนดูก่อน
ไม่ใช่ ตัวแรกเป็นตัวหนึ่งตัวต่อมาเป็นเลขสองตัวต่อมาเป็นเลขสาม
อ๋อตัวนี้ยังอยู่
ทางขวาเป็น ทางซ้ายหน่อยทางซ้ายคำสั่งนั่นแหละ
เข้าใจโจทย์
คำสั่ง
ก็จะเกิดผิดอ้าวดู
คำสั่งของไหม
ผมก็เข้าใจว่า
อ้าวยังไงก็ ทางนี้แล้วกันนะครับ
เรียกใหม่วันนี้เรียกใหม่
นี่เข้าใจโจทย์ถูกเปล่า
เป็นเลขหนึ่ง
เป็น
เข้าใหม่
นี่เข้าใจโจทย์ถูกป่ะ
ก็ใหม่
ตัวต่อมาเป็น
ใช่อย่างนั้นแหละ
เลขสอง
แต่ไม่รู้เขาให้ติดค้างก่อนนะ
เลขสองผมก็ให้ติดอย่างนี้
เราเปลี่ยน
นะเลขสอง ก็ compile หนึ่งกับสอง
อ่ะ
ให้เร็วขนาดนั้น
นี่หนึ่ง
ตามภาษาคนแก่
สองอย่างนี้นะครับหนึ่ง
ผมไม่เอาศูนย์ดีกว่าวะ
เห็นไหมแล้วก็สามตัวต่อไปก็เป็นสามสี่ห้า
แล้ว ตัวหน้าต้องดับด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
เลื่อนหลักเหรอ
ก็ถูกแล้วไง
แต่เพื่อแม่มันเริ่มสูง
อ่ะหนึ่งสองสองอะเนาะ
เอาสองตัว
1 0
1 1 2
1 0 1
3
หนึ่งหนึ่ง
3
1 0 1
วันนี้เลื่อนว่ะ
0 1 1
4 5 6 D 6 7 D ตัวนี้ก็ 1 2
2 0
เลื่อน0มา เลื่อน 0 มาตัวนี้กี่ตัวละ2
1 0
3 1ไปก่อน 1นี่ตัวที่4 อ่ะ compile ดู
S 1 2 3 4 5 6 7 D 0 7
โคตรฮาเลย
ก็มี1 2 3 4 5 6ใช่ไหม1 2 3 4 5 6นะครับ
เช็คเช็ค
ออนไลน์ไหม
ตั้งแต่จะตา
ออนไลน์
ขอดูอีนี่หน่อยได้ไหมเนี่ย โอ้
ถูกต้องที่สุดเลย
ออนไลน์ไปแล้วนะครับ ได้แล้วก็ก๊อปมาวาง compile เลยนะครับไม่ต้องไป copy อะไรแล้วเพราะว่าถ้า อยู่ตัวเดิม
1
ถ้าอยู่ตัวเดิมที่เรา compile เราก๊อปมาแล้วถ้าเราแก้ไขเนี่ย
2
compile แล้วไม่ต้องก๊อปอีก
3
run ได้เลยนะครับ
4 5
นะ1 2 3 4 5 6มา
6
ถ้าได้แล้ว นะ run ดูครับจะให้ลองอะไร วิธีลองนะวิธีลองนะครับ วิธีลองถ้าใครได้แล้ว
ไม่ได้ได้
เอา delay ลง มัน delay เท่าไหร่
พัน
พัน ให้เป็น100ดู
อุ้ย
จาก100ให้เป็น10ดูนะ delay เกิดอะไรขึ้นนะครับเกิดอะไรขึ้น
Scan
ความไม่เสถียร
มันจะเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นและ จะดูตัวอักษรไม่ออกใช่ไหม นะ แต่ มันจะเร็วนะตอนแรกก็ ห่างๆใช่ไหมเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นมองไม่ทัน <laughs> มองไม่ทันนะครับ แต่
นี่
จะทำให้มองให้ทัน
50 millisec
นะครับ ไหนขอดูดิเป็นยังไงเร็วขึ้นแล้ว เร็วขึ้นแล้วจะเป็นยังไง
ไม่รู้ว่า
อันนี้ช้า delay 1,000 ลด delay ลง นะครับ เกิดอะไรขึ้นให้ดูนะครับ
ก็ไปเริ่มตอนรถ
ลองดูยัง โอเคลด speed ลงครับ เอาไม่ต้องย้อนกลับอ๋อเอางี้เหรอได้ อยากจะดูเฉยๆนะครับเอาละอ่ะผมทำให้ดู นะครับ ทำให้ดู
1 second
อย่างนี้นะครับผมก็
นะ ต่อเนี่ย
ไป
เครื่องนี้ก็ไม่ต่อ
ลดนะครับ
ตัวที่สองไม่ต่อเนี่ย
ลด delay ลง
Scan time
45เนี่ยไม่ต่อเนี่ย
โอเค อันนี้ลด scan time
แล้วก็ compile ไป
ลด scan time ลงเหลือ1 millisec
ค้าง
compile เสร็จมาลอง run ดูมันก็จะ วิ่งเร็วขึ้นใช่ไหมวิ่งเร็วขึ้น
เอาละ
ต่อไปก็ไปแก้โปรแกรมให้
รู้สึกว่าสมรรถนะเครื่อง
เร็วกว่าเดิม
delay น้อยลงนะครับ